ข้าวเหนียวปลาร้า ตามหาเจอแล้วครับ น้องโบนิโต้สวยครับ สวัสดียามเช้าท่านผู้ชม เช้านี้ผมก็มาตกปลาที่หมาย พิรามาปาร์คนะครับผมมาเปิดหมายใหม่ มากับน้องเพชรคนหล่อครับ
สวัสดีครับผม
น้องเพชรเอามากี่คันครับผม
<laughs> ไม่ สองคันครับผมวันนี้
เพชรเอาคัน อันนี้คันกี่ฟุต6 ฟุตเนาะ
ครับผมชิมาโน่
คัน6 ฟุตของน้องเพชรแล้วก็คัน9 ฟุตกับน้องเพชรเอามา2คัน สำหรับวันนี้ผมก็เอามา3คันนะครับผม ก็จะมีคัน8 ฟุตนะครับรอกเบอร์ 2005 คันนี้ครับ แล้วก็ พระเอกของเราครับผมชิงหลิว 4.5 ไม่ได้ตกชิงหลิวนานแล้วครับคิดถึงก็เลยเอามาด้วยเผื่อจะได้ตัวนะครับ ตกชิงหลิวเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อไก่นะครับ Chicken Bread and Sardine Frozen นะครับและปลาซาร์ดีน ก็คันนี้นะครับ คันใหญ่ผม คัน9 ฟุตรอกเบอร์ 5,000ครับ อันนี้ผมจะ ใช้เหยื่อปลาซาร์ดีนนะครับ2 ขอนะครับ การเกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวตามสไตล์ของ แต่ละท่านเลยนะครับสำหรับผมก็เกี่ยว2 ขอแบบนี้นะครับ โอเคเอาไปตกปลาใหญ่นะเผื่อจะโดนปลาใหญ่บ้าง มาครับผมลงเหยื่อพร้อมกัน เบ็ดคันใหญ่เกี่ยวปลาซาร์ดีน ไปลูกมันหมานเด้อนี่มันหมานเด้อตัวใหญ่ๆเด้อ <laughs> โอเค เซ็ตเบรกดีๆครับผม นี่นะครับที่วางคันเบ็ดผมเชือกมัดไว้ครับไม่ประมาท โอเค คันที่2นะครับ คัน8 ฟุตเหยื่อไก่เหมือนกัน โอ เค
โหลพี่ อยู่ไหนครับเนี่ยพี่ไหน เอ้ยแต่คืนนี้ผมว่าจะโทรถามพี่ว่าที่ทำซอสอยู่ในชั่วโมงเช้าไป
เชือกมัดไว้ครับไม่ประมาท กัดเบ็ดตกน้ำแล้วก็ชิงเหลียวผมไม่มีสาย safety นะครับก็เลยเอาสายเชือกธรรมดาใส่ไปกัน
ด้านไหนด้านพี่เธอไม่เนี่ยบ้างครับ
เหยื่อไก่นะครับ
อ๋อขอแค่คนทำซอสดีเลยให้กี่คนหนึ่ง
นี่ครับผมเหยื่ออกไก่ เกี่ยวไปเลย
ดีไว้นะครับ
ไปครับ
อ๋อ
โอเค อาจจะสูงไปหน่อยนะครับสำหรับ หมายนี้ ช่วงน้ำลงพอดีครับ ตอนนี้เวลาก็9:30นะครับท่านผู้ชมผ่านไปชั่วโมงครึ่งเงียบกริบ <laughs> ไม่มีเข้ามาตอดแม้แต่นิดเดียวเลยครับผม เปลี่ยนเหยื่อปล่อยขนมปังไปเยอะมากอ่ะผ่านไปชั่วโมงครึ่งอ่ะไม่มีมาตอดแล้วครับไม่รู้มันหายหัวมันหมด
ไม่รู้มันหายหัวมันหมด
โอ้ยยังไงเนี่ยวันนี้ ไม่รู้จะมีผลงานให้รับชมหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะ เปลี่ยนเหยื่อไปหลายรอบแล้วครับลงทั้งชิงหลิวทั้งสใน ตกไอ้ ตุ้งติ้งอ่ะตกฟรีไลท์สายวิ่งอ่ะแล้วใส่ตะกั่วก็ คันใหญ่ก็เงียบกริบครับตอนนี้ ถ้าบอกเข้านี่จำเป็นต้องย้ายมาหรือเปล่านี่
มั่วแล้วแต่พี่เลย
เหรอ <laughs> หอยขนมปังไม่เยอะมากครับปลาไม่เข้าอ่ะ หอยจนอิ่มแล้วมั้งอยู่ข้างล่าง <laughs> มันก็ไม่เห็นมันเข้ามานะ เงียบมากไหมพี่ละมา ปาร์ค ก็ลุ้นกันต่อไปอีกสักพักผมถ้ามันเงียบจริงๆเราจำเป็นต้องย้ายหมายแล้วครับมาเฮ้ยเนาะ
ครับผม
ถ้ามันเงียบจะจำเป็นต้องย้ายหมายแล้ว ปลาไม่กินคนจะกินแล้วครับผม
โอเค
<laughs> เงียบแต่เงียบว่าวันนี้โคตรเงียบเลยผม ข้าวเหนียวปลาร้าบองครับแจ่วบอง กับ ไก่ย่างน้องเพชรครับผม หอมสีดีสีล้ำอ่ะ เหมาะ
อร่อยครับอร่อยครับผม รอปลาครับเหยื่อมาด้วยกินข้าวด้วย
นั่งกินข้าวเฝ้าเบ็ด ตกปลาไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อนนะตอนเช้า จริงมันต้องเข้าปลาแต่ว่า วันนี้มันเป็นวันอะไร
<laughs> สุขหันษาครับผมวันนี้ครับผม
สุขหันษาหรือสุขเศร้าเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกครับผมฝนไล่มาแล้วครับ เร็วเร็วเร็ว รีบย้ายของ รีบย้ายของเข้าร่มครับผม ดีมีร่มอยู่ตรงนี้ โอ้ยตายวันนี้ ฝนก็มาไล่อีกปลาก็ยังไม่ได้ก็คิดว่าในนี้มันจะเป็นหลังคากันฝนกันแดดที่ไหนได้ครับดูข้างบนข้างบน โล่ง <laughs> หลังคากันแดดกันฝนที่ไหนได้ เป็นรูโล่งโบแล้วครับ นี่แค่แผงไอ้ โซลาร์เซลล์ของเขา เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาไปลุ้นต่อเบ็ดปล่อยไว้มัดเชือกทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวเขาไปลุยต่อครับผม ดูแล้ว ตายเลยครับไปก่อนเชือกมัน เบ็ดชิงเหลวผมร่วงน้ำ โอ้โหตายตาย เพชรไอ้ดึง ไอ้ชิงเหลวไอ้ขึ้นละ บริโต้บริโต้ โอ้ย วิ่งมาแทบตาย โดนมาครับบริโต้ผม เป็นยังไงล่ะเงียบๆ ดู ตามหาเจอแล้วครับ ขึ้นมาไอ้โหนขึ้นมา โบนิโต้ครับผม น้องโบนิโต้ น้องโบนิโต้สีสวยครับ
You fishing?
กิโลกว่า
Fishing.
โอ้วิ่งมาแทบตายอยู่
นู่นนะฮะวิ่งมาครับผม
เห็นคันโค้งๆแล้วรีบวิ่งมา
วิ่ง โอ้โต้ไซส์ใหญ่ครับผม
นี่ครับ โอ้ย
เอาแล้ว ดูคันครับผมสบายสบายฮะ ใหญ่นะลอยแล้วผมลอยแล้วผม
คันเบ็ด
งงมาเลยนะ
โอ้ยวันนี้สุดยอดแล้ว โอเคใส่กระชัง ตอนนี้ผมย้ายหมายนะครับ มาอยู่ที่หมายวอสเบย์เพราะว่าตรงนั้นมันฝนตกครับ แล้วก็ไม่มีร่มเลยครับ ไอ้ร่มที่อาศัยอยู่ก็เป็นรูนะครับ ไม่สามารถป้องกันฝนได้ ฝนมันตกทั้งวันครับผมก็เลยย้ายมาตรงหมายวอสเบย์นะครับ
เอาละครับผม <laughs> ย้ายหมายครับผม
ย้ายหมายด่วนแล้วครับ ไอ้ชิงหลิวผมไม่ลงเพราะว่ามันสูงนะครับ ผมก็เลยเอา สองคันนี้ลงครับลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าวันนี้จะได้ปลาไหมนะครับ ตอนเย็นน่ะมีเพื่อนนักตกปลา นั่งรออย่างมีความหวังครับผมตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นแล้วครับท่านผู้ชม ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้มีผู้กล้าอยู่หลายท่านหลายคน ใส่เสื้อกันฝนลุยต่อครับตอน5 โมงเย็น เพชรได้กี่ตัวครับผม
ไม่ได้นะครับผมวันนี้
น้องเพชรแห้วเลยครับผม
ว่าไปใหญ่
มาอยู่หมายนี้ก็ได้ปลาทู yellowtail ครับ2ตัว นอกนั้นก็เงียบครับค่อนข้างเงียบมากวันนี้ฝนตก ให้ดูผลงานในวันนี้ครับผมว่าได้กี่ตัวนะครับผมนี่ครับผม ผมก็ได้ bonito ตัวหนึ่งครับจากพิรามาปาร์คนะครับแล้วก็ ปลาทู yellowtail 2ตัวก็ได้ที่นี่ครับ5 โมงเย็นครับผมได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วครับ เวลาของความสุขหมดแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านครับผม ของกลับบ้านครับ สุดท้ายนี้ก็ฝาก ผู้ชมทุกท่านครับผมฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube เล็กๆของผมครับ TaoLifestyleFishing ครับผม ก็ฝากกดติดตามครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆของผมด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไม่รู้จะไปที่ไหนต้องรอติดตามชมกันนะครับ
เดี๋ยวพาน้องเพชรมาแก้มือใหม่ครับวันหน้า บ๊ายบาย วิ่งมาตายอยู่
นู่นนะฮะวิ่งมาครับผม
เป็นคันโค้งๆแล้วรีบวิ่งมา
วิ่ง โอ้ยโต้ไซส์ใหญ่ครับผม เอาแล้ว ดูคันครับผมสบายสบายฮะ ใหญ่น่าดูครับผม